โบกไม่ตัวนี้พอดี
ค่ะ ท่านอยากได้ของสุดอยากได้อิหยังได้เบิดอันนี้เพิ่นกะว่าให้หมอลำแคน ค่ะเพราะว่าหมอลำจริงอยู่ต้องคุณบ่แม่นติแม่ อ่า บ่ได้บูดแต่กับศาลาเรามาบ่ได้ <laughs> ค่ะ ก็สิบ่เฮ็ดน้ำบัดว่าพากันเฒ่าแล้วซั่นเด้ แต่สินกระโปรงก็ว่านุ่งไหม นุ่งแบบเฒ่าๆนี่ละมันจังสำบาย ค่ะ อ่า เออเรียนยาวเลย
เสียงยังล่ะ
เสียงไม่ยังวะเนาะ
เสียง
โอ้ยมาสะอ่อนแท้น้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เออรางวัลกระตบดี ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อการที่ทำบุญนี่บ่หาแต่ปีเดือน ถือกเมิดดลามาฟังร้องฟังล่ำแล้วทำบุญแล้วบ่แล้วก็ยังมาตบรางวัลให้หมอลำอยู่ ขอบคุณเด้อพ่อเด้อแม่เด้อนี่ละเพิ่นว่าการที่ทำบุญนี่บ่หาแต่ปีเดือนเดือนปีหมุนวนเวียนก็เปลี่ยนแปลงแรงเศร้า ผู้ลังคนค่อยแต่ให้โตเท่าสาราการเงินแก่ จงสละเบียหากบ้านมาเข้าละวัดว่า อยู่กับลำโพงบ่ดังปะโทษที่คุณยาย <laughs> เออคนเฮานี่แนวบ่เล่งไปหน้าอนิจจาตั้งบ่เที่ยงผู้ลังคนวัดว่ากะบ่เตียงผ่านหลังนั้นกะบ่เห็น พุทธองค์เพิ่นจังเน้นแล้วเน้นเตือนบอกชาวประชา ว่าขาตัณหาสาหเด้อ ยาสูมัวเมาหลายไฟกำคุ้มครัว แนวลืมตัวว่าตัวโกมีแต่โซหาเล่นเว้นกำสีน้ำหอดจะขอดใจแต่หอแบ่งแพงไว้ให้แต่หลาน เฮาควรท่านเดาไว้สับไพ่ในพระองค์ว่า เด้อแม่เด้ออย่ามัวเจ็บบับว่ามันสิซาว่าคำทาง เท่ามาแล้วตากะฟางหูกะทั่วขั้วหาบ่เห็นปองยาสุข้องตั้งแต่เมื่อวันหน้าซองบ่เห็น ทุกเมื่อนี้เห็นบ่คุณตา มอเตอร์ไซค์พาทลาเลียนต่ำต่อไม่ปองรถยันพาความคนตายเอ้ยเป็นลาว ลาว จากผู้เบาจากผู้สาวทั้งหัวเด็กเล็กน้อยตายจอยบ่สั่งไฟ อันผู้ลังคนว่าของบุญยังว่าท่านได้สั่งอย่ารอทางบัดน้ำแก่พวกผู้บ่าวผู้สาวควรสิแก่แต่น้อยอย่าคอยท่าบัดแก่การ ทุกหมู่บ้านอย่าเห็นแก่ตัวตนคนของเฮาสิงามพอเครื่องทรงประดับเอกุฏิเพศลาห่างคือหนทางคนบ่ใจบ้านสิใสเมืองสี่เหลี่ยมงามย้อนละวัดว่าแม่ใหญ่เอ๋ยขันเฮาปาลาห่างพระสงฆ์วังวัดเป่าบ่มีสงฆ์พระเจ้าโยมสิได้ว่าเพิงไผ พระอยู่ได้กับพ่อญาติโยมทานโยมบ่ไปกินทานพระก็เลยลาหนีป่าแต่กุฏิไว้บ่มีไผมาสั่งศาลาทำคำห่างถึงยามวางเวียกบานให้มาช่วยว่าซอยกัน บัดกมาถึงหันยามตายเฮาสิได้โอเอาเศร้าหาพระมาสวดอนิจจากุศลากะบ่มีอีกซ้ำน้ำนาบ่แห่ไปควรสิสำนึกไปอย่าเห็นแก่ตัวหลายพวกคุณตาคุณยายที่นั่งใหญ่แถวนี้เอาละที่ลุงป่าฉันขอลาไปก่อนแก้มอ่อนๆทั้งผู้เฒ่าศิลาเจ้าโคโซคนว่าท่านไปดอกไม่ใหญ่ ก่อนลำมันหนึ่งซื่อๆโอ้ยบุญกะมวลมากหล่นคนกะลังมาโฮม กะสมควรเวลาสิขาไกลไล่เจ้าบัดนี้สิอวยพรให้คนเฒ่าตบรางวัลอีกจากเทียก่อนเด้อสาธุเด้อแม่ใหญ่ผู้นางอยู่ไกลๆเจ้ามาตบรางวัลให้เป็นจำนวนเงินหลายบาทแปลว่าขาดจากเจ้าได้มาให้แก่พวกฉัน เงินพวกเจ้าเงินพวกเจ้าให้นั่นสิบ่ใจไปใส่ดอกเด้อแม่สิเก็บไปเป็นขวัญถุงกะต่อไปเมื่อหนาเก็บไปนั่นนั่นทาไปเป็นมูลนอกของลูกดอกแม่เอ้ยคือสิคุณสิคำผ้าขึ้นมังมีคันให้แล้วบัดนี้ฉันสิส่งพรกลับเด้อแม่เด้อสาธุเด้อผลที่เงินรางวัลให้แก่พวกฉันมานั้นจงสนับสนุนให้ให้รวยรวยขั้นลุลาดเด้อแม่เด้อถึงตัดใจก็จะได้คำให้ว่าทุกจน พรขอต้นให้ได้เรียนฐานะเด้อแม่เด้อคุณแม่ตำบักสมแซ่บแซ่บมาตะเหิงเลยแม่ โอ้ยปิ่งไก่กะนัวแซ่บหลายเจ้าว่าจูกว่ายังบ่ทันหิวเข่าอยู่แม่พรขอต้นให้ได้เรียนฐานะเด้อผู้ให้รางวัลก็ดีผู้มาฟังลำก็ดีพรขอต้นให้ได้เรียนฐานะทำแนวใดขอให้คนนั้นหักกะดังใจของท่านขอให้สมพันกาบารมีอยู่ทุกทีผู้ให้รางวัลเทียนีให้ถูกลอตเตอรี่มีเงินล้านอังกระเป๋า สู่ยามเด้อ เด้ เด้อ สาธุให้อยู่ดีมีแห้งสุขคนสุขคน เออทั้งคุณพ่ออมเพิ่นว่า หมอลำสำล้านเป็นแม่ไม้ผัวตายหนีจากค่ะแต่แม่และลูกน้อยละนอนให้ว่าอยู่เฮียนส่วนหมอลำสายทองนี่ก็เป็นแม่ไม้ผัวตายบ่ได้ไม้คันแม่นเป็นแม่ห่างยังสิได้ว่าไม้กันบ่เป็นหยังดอกเนาะแม่เพิ่นว่าอยู่คนเดียวเปลี่ยวกายแสนสบายทั้งสนุกอยู่สองคองทุกแสนสนุกแต่ไม่สบายอยู่คนเดียวเปลี่ยวกายถึงจะตายฉันก็นอนหลับตา สบายก็ต้องมาคิดน้ำพวกข่อยดอกเนี่ยพออุ้มเอ้ยบัดนี้เพิ่นเลยว่าสายทองนี่หูว่าหีดสิบสองข้องสิบสี่หีดงีข้องเตียงหีดเมืองข้องบ้านหีดเขาข้องเคยเลยมาสมสู่หูเมิดแต่ละพอเลยมาสมสู่มาอยู่อาสาคันเลี้ยงลุงตาพันละยาเมียเมียงสร้างทุกสิ่งวัตถุเงินทองว่าได้ผีปองโคตรเสียวงศาตั้งแต่พอแต่เมแต่กี้เคยผิดเคยกะสมมาแม่นบ่แม่ใหญ่ สุมือนี่จ้างมันก็บ่สมมาเฮาดอก เคยผิดเคยกะสมมาตามประเพณีตามหีดตามข้องหีดบ่หมองข้องบ่เสาประเพณีเพิ่นเว้าให้ถือหีดโบราณตามสมัยตามกาลประเพณีเฒ่าแก่ถือหีดพ่อของแม่ยกไว้เหนือหัว เมียให้ถือข้องผัวโบราณเพิ่นเว้าเฮาให้ถือผู้เฒ่ากราบไหว้บูชาเคยจังซี่ก็ให้ถือพ่อตายำเก่งแม่เฒ่าผู้เป็นเคยก็จะเว้าอวดโตโวหารโอยาป่าจานอย่ากันดูมินเฮาควรต้องควรหิงเข้ารบจำเจงควรเสียมเบากะหาแรงดูแลจาเรียกประเพณีจาเรียกหีดข้องตามข้องเพิ่นละว่าหีดสิบสองข้องเมืองสิบสี่รู้แล้วละบองมิสิขอกล่าวบุญคุณผู้เพิ่นคำเพิ่นจุนดูผู้แท้แพ้แพ้อย่างเฮามาตั้งแต่น้อยน้อยแดงแดงเพิ่นกะหักกะแพงนักเอาเบาสู่วันละสิเข้ามาสู่ท้องพระมารดาตอนแม่เฮาถือผ้ามันกะแสนลำบากลำบากลำบากได้ทำความทุกข์ยากตั้งเก้าเดือนสิบเดือนจังเกิดวิ่นเกิดเวียนเทิงหนักเทิงหน่วงบัดสิออกไปเขียนทวงโอ้ยเสียงอ่องปานกา เจ็บตอนสิออกลูก เจ้าว่าเสียงเหลือเสียงเลิง โอ้ยบัดสิออกกะแขนทวงเสียงห้องปันกาสัวสิได้เกิดมาเป็นคนมันกะยากมันก็แสนลำบากสัวหลุดพ้นออกไป